สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนงาน รีดนะครับ Hi ทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เราจะมีตัวอย่างคืองาน DFT นะฮะ นี่ครับ จากร้าน JAZZ- SOLUTION นะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ สังเกตดีๆจะมีกาวอยู่ด้านหลังนะครับ นะฮะต้องดูดีๆนะครับ เห็นไหม โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ปรับอุณหภูมินะครับ อันนี้นะครับเราจะใช้เครื่องรีดนะครับ รีดร้อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ 170 170 นะครับ เห็นไหม ใช้เวลารีด 10 วินาทีนะครับ เราจะเลือกเป็นเสื้อสีแดงคอตตอนนะครับ หรือใช้ TK ก็ได้ ซึ่งมีขั้นตอน 3 ขั้นตอนนะครับ 1 นะครับ คือเปิดอุณหภูมิ เริ่มเลยนะครับ แล้วผมจะวางผ้าบนเครื่องก่อนนะครับ โอเค ต้องระวังนะครับ มันร้อนนะฮะ หันมานะครับ ผมรีดทับไปก่อน1ทีนะครับ เพื่อความรีบนะครับ แต่ต้องระวังความร้อนด้วยนะครับ อันนี้รีดไปเพื่อที่จะให้เสื้อนั้นมีความเรียบมากยิ่งขึ้นนะครับ คือรีดไปก่อนทีหนึ่ง โอเค 10 วิแล้วครับ ก็ขึ้นเลย เห็นไหมครับ มันจะเรียบใช่ไหม จากนั้นเราก็ค่อยมาเอางาน DFT นะครับ เห็นไหม เห็นไหม เอาลงนะครับ หันด้านกาวลงนะครับ <laughs> อย่าหันด้านกาวขึ้นนะครับ โอเค จากนั้นก็หันมา แล้วก็กดทับไปเลย ใช้เวลาเท่าเดิมนะครับ 10 วินาที อุณหภูมิก็เหมือนเดิมนะครับ 170 องศานะครับ เสร็จแล้วครับ กดขึ้นเลย หลังจากนั้นก็รอให้มันหายร้อนก่อนนะฮะ แล้วก็ลอกนะครับ เห็นไหมครับ งานจะสวย คมชัด อันนี้คือตัวอย่างงานจากร้านเราเองนะครับ นี่มีโลโก้ด้วย เห็นไหมตรงคำว่า O เนี่ย เห็นไหมครับ เฉียบ โอ้ my god ต่อมานะครับ เราจะรีดอีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้เวลาแค่ 3 วินาทีนะครับ ให้งานนั้นคงทนมากขึ้น โอเคครับ 3 วินะครับ 1 2 3 โอเค แล้วก็เอาขึ้นเลยครับ นี่นะครับ งานจะคงทน อยู่กับเราไปนานๆนะครับ อันนี้คืองานส่วนของ DFT นะครับ ที่รีดบนเสื้อคอตตอนนะครับ เห็นไหมครับ สวยไหม พร้อมใส่ได้เลยนะครับ ครับ สนใจสั่งได้ทางนะครับ www JAZZ SOLUTION หรือเบอร์ติดต่อ 0837642255 ขอบคุณมากครับ